แก ให้มันใหญ่ๆโตๆดูเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ
แกแน่ใจนะว่าจะทำแบบเนี้ย
ฉันว่าถ้าฉันนมใหญ่นมโตฉันได้งานนี้แน่นอน <laughs> เออ
สวัสดีค่ะ
มีอะไร เฮ้ย นี่เขาติดป้ายแล้วสมัครเลขาสวยๆไม่ใช่เหรอ ก็เธอมาได้ไงวะ
อ๋อคือฉันมาสมัครงานนะคะเอ้ยมาสัมภาษณ์งานนะคะ
ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ฉันยุ่งอยู่ ไปนั่งรอก่อนไป
สวัสดีค่ะ
อะไรอีกเนี่ย ก็บอกว่าไม่ว่าง ยุ่งอยู่ โอ้ คือคุณมีอะไรให้ผมช่วยบอกผมได้เลยนะครับ
คือฉันจะมาสัมภาษณ์งานนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าไปสัมภาษณ์คนแรกเลยครับ
คุณคะ ฉันมาก่อนผู้หญิงคนนี้นะคะแต่ทำไมฉันถึงยังไม่
หุบปาก ฉันไม่ได้อนุญาตเธอถาม ถามทำไม ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับหัวหน้าให้นะครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันนี่มันโชคดีจังเลยเนาะ
ตื่นเต้นนะคะ เอกสาร โอเค เอกสารพร้อมแล้ว ขอโทษนะคะ พอดีโทรศัพท์เข้าอะค่ะ ขออนุญาตไปรับก่อนนะคะ ฮัลโหลค่ะแม่ ว่าไงคะ ค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ ค่ะแม่ หนูจะทำงานนี้ให้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าหนูเสร็จยังไงแล้วหนูจะโทรหาแม่นะคะ หนูรักแม่นะคะ
เหนื่อยหน่อยนะคะ เป็นกระเทยอะ งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี แถมยังต้องดูแลครอบครัวอีก คงลำบากน่าดู
ค่ะ ลำบากมากเลยค่ะฉันถึงอยากได้งานนี้มากๆเลยไงคะ
แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะได้งานนี้นะ หุ่นก็ไม่ดี นมก็ไม่มี แถมยังเป็นกระเทยอีกอะ
ค่ะฉันเป็นกระเทย แต่ฉันก็มีความรู้ความสามารถและฉันก็จัดเตรียมทุกอย่างไปพร้อมแล้วอะค่ะ
ก็คอยดูแล้วกันค่ะ ว่าใครจะได้งานนี้ ระหว่างคนสวยๆแบบฉัน หรือว่าเธออย่างเธออะ
ค่ะ คนสวย แต่ไร้สมอง นิสัยคุณนี่ เหมือนน้ำเลยนะคะ ไหลลงมาที่ต่ำอะค่ะ อ๋อแต่ช่างมันเถอะค่ะ ฉันว่าทุกอย่างเขาจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว
ก็คอยดูแล้วกันค่ะ หัวเราะที่หลังอะดังกว่านะคะ
สวัสดีครับ นี่คุณสองคนมาสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นตามผมมาครับ
ค่ะ
ไหนคุณลองพูดมาสิ ว่าคุณมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำงานในตำแหน่งที่คุณสมัครหรือเปล่า
งั้นคุณลองเปิดอ่านก่อนสิคะ
นี่ มันหมายความว่าไงเนี่ย
ฉันว่าถ้าเราได้ทำงานร่วมกันเนี่ย มันคงจะดีมากเลยนะคะ ถ้าเราได้ทำความรู้จักกันแบบลึกซึ้งอะค่ะ
เนี่ย ถ้างั้นคุณลองทำแบบทดสอบนี้หน่อยสิ
ความรู้น่ะฉันมีค่ะ แต่ฉันว่าคุณเหนื่อยๆเครียดๆนะคะ ผ่อนคลายดูไหมคะ ฉันเคยเรียนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมานะคะ แบบ หายใจแบบปากต่อปากอะค่ะ อยากลองดูไหมคะ
นานจังเลย คุณคะ ฉันขออนุญาตถามหน่อยนิดนึงได้ไหมคะ พอดีฉันมาก่อนผู้หญิงคนนั้นนะคะทำไมฉันถึงยังไม่ได้เข้าอะคะ
อ่ะนี่ถือไว้ ลองทำความสะอาดดูนะเผื่อเข้าตาเขาจะได้รับเป็นแม่บ้านที่ตรงนี้ไง
อ้าว นี่ยังอยู่อีกเหรอครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าการสัมภาษณ์วันนี้เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ผมได้คนแล้วครับ
ขอร้องแล้วนะคะฉันขอโอกาสได้ไหมคะพอดีฉันเตรียมตัวกับงานนี้มาดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่อะไรเนี่ย ไหนบอกว่าเตรียมตัวมาพร้อมไง แล้วประวัติส่วนตัวอยู่ไหน แค่ประวัติส่วนตัวคุณยังไม่เอามาเลย แล้วทีนี้จะให้ผมไว้ใจ ให้คุณทำงานให้ผมได้ไง
นี่ อ๋อ ยังมีตำแหน่งอื่นว่างอยู่นะเผื่อต้องการอ่ะ ตำแหน่งแน่
นี่ งานที่ผมสั่งไปอ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ นี่ก็ขอเวลาไป2 เดือนแล้วนะ
ใจเย็นสิคะ มีนว่า เรามา จูบเพื่อคลายเครียดหน่อยดีไหมคะ คุณจะได้ใจเย็น
นี่ ลูกค้าไม่พอใจมากเลยนะ ที่คุณไม่โทรกลับหรือตอบข้อความเขาเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมีนจะรีบจัดการให้ตอนนี้แหละค่ะ
เอางี้ ผมให้เวลาคุณถึง6 โมงเย็นของวันนี้นะ ถ้ายังแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้อะผมไล่คุณออกแน่
อะไรนะคะ
ผมจะออกไปข้างนอกถ้ากลับมาแล้วงานยังไม่เสร็จอะ ออกไปจากบริษัทผมเลย
ค่ะค่ะ โอ๊ย
นี่แหละ โอกาสที่จะได้โชว์ศักยภาพว่าฉันเก่งแค่ไหน โอเค
เอ๊ะ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
คือ คุณเบสคะ ให้เอ๋ช่วยแก้ปัญหานี้เถอะนะคะ ถ้ารอคุณมีนอะเอ๋ว่าไม่ทันแน่ๆเลยค่ะ
เอ๊ะ นี่ เอ๋ทำเองทั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะ
เอ๋คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณช่วยบริษัทผมไว้อะ ว่าแต่ คุณทำได้ไงอะ
ก็ฉันเรียนมานี่คะ
ตอนนั้น ผมก็คิดอยู่ว่า ทำไมผมถึงรับคุณเข้ามาในตำแหน่งแม่บ้าน
ฉันขออนุญาตตอบนะคะ ก็คุณอะมองคนแค่ภายนอกไงคะ คุณไม่ได้มองที่ศักยภาพจริงๆอะค่ะ
นี่แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ผมอนุญาตเอง เห็นไหม ในระยะเวลาสั้นเนี่ยเขาแก้ปัญหาให้ผมได้ แต่คุณอะตั้ง2 เดือนทำอะไรอยู่
นี่คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ เห็นนี่เนี่ยนะ
ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นคือคุณไม่ได้ทำตามแผนที่ผมสั่ง ตอนนี้กี่โมงละ6 โมงเย็น เพราะฉะนั้นผมไล่คุณออก
อะไรนะคะ เพราะแกคนเดียวเลยอีกกระเทย อีบ้า แกไม่สมควรได้งานนี้
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันมีการศึกษา อุ๊ฟ จะบอกอะไรให้นะ คนอื่นเขาดูออกค่ะว่าคุณปลอมแค่ไหน รู้จักฉันน้อยไปแล้ว
คุณเอกครับ ผมขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทำงานค่ะ ขอบคุณนะคะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวค่อยโทรหาแม่ละกัน